แม่ใหญ่เล่แม่ใหญ่เล่ อยู่นาข่อยฮวกหลายหลาย ไปสอนฮวกกันบ่ กูบ่เคยกินฮวกจักเทื่อ มันคาว กูขี้เดียดกูอย่ามาเว้า ไปสอนมาขายก็ได้ โลละสามร้อยพู้นเดะแม่ใหญ่ กูบ่อึดเงินปานนั้น พอสิไปสอนฮวกมาขาย มื้อนี้มีหลวงปู่ธุดงค์มาปักกลดอยู่หัวนาข่อย เดี่ยวเลขแม่นแม่น ไปเอาเลขเนาะแม่ใหญ่ กูบ่เล่นการพนัน อย่ามาชวน ถ้ามึงบ่เชื่อก็มาลงกันกับกูก็ได้ แม่ใหญ่แม่ใหญ่ ผู้บ่าวสองคนมาเฮือนข่อยมื้อนี้ รูปหล่อขนาดเลยแม่ใหญ่เอ๋ย ตายตาย ผู้บ่าวรูปหล่อทางไหนล่ะ ถ้ารูปหล่ออีหลี สูคือบ่พามาเฮือนกูแหน่ สูคดีก็จะแม่นโพดมันเหลือเนาะ